ตอนนี้แฟนชาวไทยนะครับ รู้สึกว่าแอนเนี่ยเหมาะสมที่จะคว้ามงกุฎที่สุด ตอนนี้ก็เลยเกิดกระแสมีแฟนนางงามบางคนไปคอมเมนต์เชิงบูลลี่นางงามนิการากัวนะครับ แอนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
พอแล้วค่ะ
เออ
พอค่ะ
พอแล้วพี่เหรอพี่พอเหรอ
คือคือแบบว่าคนไทยยัง move move on ไม่ได้ยัง
เมา ลง
move on ไม่ได้
น่า
จริงแอนแอนเข้าใจว่าการที่ move on ไม่ได้หรือ move on ได้ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะไปบูลลี่คนอื่น เพราะว่าความสำเร็จของเขา
อืม
เพราะการที่มาประกวดก็เป็นความฝันของผู้หญิงหลายคน แล้วแอนเชื่อว่ากรรมการทุกคน
ใช่
หาคนที่เหมาะสมกับ สายสะพาย Miss Universe มากที่สุด ซึ่งก็เป็นนิการากัว
นิการากัว
ก็อยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับเขานะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของเขา เขาก็จะทำเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เราก็ถ้า move on ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไป แล้วก็เดี๋ยวเราจับมือไปด้วยกัน
แล้วแล้วในกองนี่คือสนิทกับนิการากัวไหม
อะไรนะคะ
สนิทกับ นิการากัวไหม
ได้พูดด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าสนิทไหมก็ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อย
แล้วในกองระหว่างที่ประกวดเก็บตัวสนิทกับประเทศไหนมากที่สุดคะ
ส่วนส่วนมากจะลาวปาเป้า แล้วก็ฟิลิปปินส์มิเชล
อืม
แล้วก็เลบานอนมายาค่ะ แล้วก็โคสตาริกาลิสเบธด้วย
อืม เพราะอะไรที่ทำให้เราสนิทกับสนมกับเขามากมากที่สุด
ก็ปาเป้าเพราะว่าเขาเป็น roommate ของแอนลาวเป็น roommate ของแอนแล้วก็ดูแลแอนดีมากเลย
อ่า
ต้องขอบคุณนะ <laughs> แล้วก็มิเชลจริงๆ แฟนแฟนนางงามของฟิลิปปินส์กับไทยใช่ไหมคะจะแบบสู้กันตลอดเวลาแล้วก็
เออ
เราเพิ่งจะได้มาคุยกันวันซ้อมวันแรก แล้วถ่ายรูปลงเลย บอกว่าไม่ต้องมีสงครามนางงาม
อ่า
แฟนนางงาม
ก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นกันตอนนี้
ใช่ไหมเป็นคู่จิ้
<laughs> จริงๆเขาเป็น
ใช
นจริงไห่ม
เขาเป็นคนที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็มีความอบอุ่น เราเป็น support system ให้ กันและกัน แล้วทุกอย่างที่มีอะไรที่แบบกังวล เขาเป็นคนที่ real มาก แล้วก็ตอนที่แอนได้คุยกับเขา เขาจะมีความ calming แล้วก็แบบถ้าเราตื่นเต้นเขาจะแบบใจเย็นๆ ใช
อ๋อ่
แอนก็แบบเป็นคนตื่นเต้นแล้วก็โอ้แบบตลอดเวลาเขาแบบชิลๆชิลๆก็เท่หนูชอบ
เอ้
อ่า
ยก็จิ้นเลย ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง